ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาติวในเรื่องของ โครงการชลประทานนะครับและก็การวางโครงการ ในส่วนของวันนี้จะเป็นเรื่องของโครงการชลประทานก่อนนะครับว่าโครงการชลประทานนะครับ1ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อันที่2คือระบบส่งน้ำ นะครับแล้วก็ระบบ ระบายน้ำ มีอะไรบ้างหลักๆก็จะมี3อย่างด้วยกันนะครับที่เราจะติวกันในวันนี้ มาดูนิยามก่อนนะครับสำหรับโครงการชลประทานนะครับก็คือหน่วยงาน นะครับหน่วยงานและสิ่งก่อสร้าง ที่จะทำขึ้นนะครับเพื่อส่งน้ำ ไปยังไหนครับพื้นที่เพาะปลูก ก็จะมีคำศัพท์นะครับก็คือ ส่งน้ำ แล้วก็ระบายน้ำนะครับ ในส่วนที่ไม่ต้องการออกเพื่อไม่ให้เกิด เป็นอันตรายแก่การเพาะปลูกนะครับสำหรับองค์ประกอบนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน5ด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือแหล่งน้ำ แหล่งน้ำเนี่ยจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ พื้นที่ดินและก็พืชนะครับพืช ดินเป็นดินอะไรบ้างนะครับเหมือนที่เราเรียนไปแล้วดินร่วนดินทราย ลักษณะของการซึมน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับพืชความต้องการน้ำของพืชเป็นเท่าไหร่ หัวงานนะครับของโครงการชลประทานนะครับ เป็นแบบไหนนะเป็นแบบ gravity หรือเป็นแบบ ปั๊มนะครับ under pressure ระบบส่งน้ำก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับแบบ รางเปิดนะครับกับแบบท่อระบบระบายน้ำทีนี้เรามาดูแต่ละตัวก่อนนะครับสำหรับแหล่งน้ำเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูนะครับก็คือแหล่งน้ำต้นทุน นะครับคำว่าแหล่งน้ำต้นทุนก็คือมันจะต้องมีปริมาณมากพอนะครับที่จะสามารถ support พืชที่เราปลูกนะครับได้ตลอดฤดูกาล นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถส่งน้ำได้นะครับในช่วงที่มันเป็น critical period นะครับ critical period อย่างเช่นนะครับ critical period อย่างเช่นข้าว critical period ของเขาคือนะครับช่วงออก ช่วงตั้งท้องนะครับช่วงตั้งท้องถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถส่งน้ำได้นะครับ พืช ข้าวของเราก็อาจจะตายในช่วงนี้ได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือช่วงตั้งท้องนะครับที่เราจะต้องส่งน้ำให้เพียงพอ ทีนี้การส่งน้ำเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับในเรื่องของ ปริมาณนะครับน้ำฝนที่อยู่ในพื้นที่ อันที่2นะครับ ทีนี้ หลักของชลประทานนะครับก็หมายความว่า เราจะต้องเป็นการบริหารจัดการโดยมนุษย์นะครับสำหรับบางพื้นที่นะครับที่มีฝนฤดูฝนเนี่ยมีน้ำมากแล้วก็ฤดูแล้งเนี่ยมีน้ำน้อยนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับเราก็คือตัวเขื่อนนั่นเอง นะ อันที่3นะครับก็คือสำรวจต้องมีการวัดน้ำนะวัดน้ำบนดินนะครับน้ำใต้ดิน ปริมาณน้ำนะครับที่ผ่านอย่างเช่นตัวผ่านฝายนะครับ Q เท่ากับ CLH ยกกำลัง 1.5 นะครับ C คือค่าสัมประสิทธิ์ L คือความยาวของฝายนะครับ H ก็คือ ระดับน้ำที่สูงเหนือสันฝายนะครับตัว H ทีนี้นะครับก็คือสูตรยกกำลัง 1.5 อันที่2นะครับพืชนะครับความต้องการของพืช เหมือนที่เราเรียนไปแล้วนะครับความต้องการของน้ำพืชเนี่ยจะอยู่ในรูปของความลึก ปริมาณน้ำฝนหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ประสิทธิภาพนะครับของการ ประสิทธิภาพของการชลประทานนะครับก็คืออะไร EI เท่ากับ WN หารด้วย VG นะครับ WN ก็คือ ปริมาณน้ำสุทธิที่พืชต้องการ หารด้วยนะครับปริมาณน้ำที่ต้องส่งให้นะครับคูณด้วย 100% สมมุติว่าปริมาณน้ำที่เราต้องที่พืชหรือที่เราต้องส่งนะครับก็คือ100ลิตร100 ลูกบาศก์เมตรนะครับ100 ลูกบาศก์เมตรประสิทธิภาพการชลประทาน 75% นะครับ เราจะต้องส่งนะครับต้องส่งให้มากกว่า100 ลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะว่า 25% เนี่ยมันอาจจะมีการสูญเสียเนื่องจากการรั่วซึมนะครับของคูต่างๆนะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราก็ต้องหารด้วย 0.75 ก็คือเป็นปริมาณน้ำที่ต้องส่งจริงๆนะครับลองหารดูนะครับ100 หารด้วย 0.75 มันจะมากกว่า100 ลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือปริมาณที่เราน้ำต้องส่งหรือปริมาณน้ำที่เราจะต้องสำรองเอาไว้ ทีนี้โครงการชลประทานนะครับแบ่งออกด้วยกันกี่ประเภทนะครับ2ประเภทด้วยกัน ประเภทที่1นะครับก็คือพื้นที่โครงการเนี่ย Command Area นะครับอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในเขตโครงการนั้นหรือเขตชลประทานนั้นๆนะครับ อันที่2คือพื้นที่รับน้ำชลประทานนะครับ irrigation area เนี่ย พื้นที่รับน้ำเนี่ยรับจากระบบส่งของโครงการนะครับอยู่ที่ 80-90% ของพื้นที่ก็คือบางครั้งเนี่ยเราไปสร้าง นอกจากพื้นที่ชลประทานนะครับแล้วเรามีแหล่งน้ำเนี่ย เราก็สามารถพาน้ำไปยังพื้นที่ตรงนี้นะครับโดยพื้นที่เนี่ยต้องรับน้ำ 80-90% ของพื้นที่โครงการ หัวงานนะครับหัวงานจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน gravity นะครับแบบ gravity ก็คือแรงโน้มถ่วง อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นเราตั้งฝาย นะครับแล้วก็วางท่อลงมา อันนี้ก็ใช้แบบแรงโน้มถ่วง หรือตั้งฝายนะครับ แล้วก็ใช้ ท่อระบายน้ำปากคลองนะครับ เพื่อทดน้ำแล้วก็เข้าไปสู่ท่อระบายน้ำปากคลองแล้วก็คลองก็จะไหลเป็นแบบแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ อันที่2คือ under pressure ก็คืออย่างเช่นปั๊ม ระบบส่งน้ำมี2แบบด้วยกันนะครับมีแบบ open channel นะครับ open channel ก็พวกรางเป็นคลองต่างๆนะครับคลองดิน นะครับหรือเป็นท่อก็ได้นะครับแต่มันไหลไม่เต็มท่อ อีกอันที่2คือ under pressure นะครับเป็นระบบท่อส่งน้ำ ซึ่งท่อตัวนี้นะครับไหลด้วยแรงดัน หมายความว่าท่อของเรานะครับไม่ว่าจะสูงหรือต่ำเนี่ยถ้าเกิดเราปั๊มใช่ไหมครับปั๊มเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ไม่ว่าจะพื้นที่สูงหรือพื้นที่ต่ำเนี่ย น้ำก็จะส่งไปได้ เวลาจะใช้นะครับเราก็จะเจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็ ทำเป็นจุดจ่ายน้ำขึ้นมาส่วนระบบ Open Channel นะครับ ก็คือฝายของเราเนี่ย นะครับผ่านทรบปากคลองนะครับ ก็มาลงมาอันนี้เป็นท้องคลองนะครับก็จะเป็นแบบ gravity นะครับ ไหลแบบ gravity ถ้าเราตัด section นะครับ ไหลแบบ gravity ทีนี้จะเอาน้ำไปใช้นะครับเราก็เจาะ เราก็ต้องใส่ท่อนะครับใส่ท่อที่เราเรียกว่า FTO FTO ก็คือ Farm Turn Out นะครับหรือที่เราเรียกว่าท่อส่งน้ำเข้านา แล้วก็ไปยังพื้นที่รับน้ำ ทีนี้ขั้นตอนนะครับในการ วางโครงการ นะครับในการวางโครงการหรือทำโครงการให้สำเร็จนะครับมันจะมีด้วยกัน5ขั้น อันที่1ก็คือขั้นพิจารณาโครงการ นะครับใช้1ต่อ 50,000 นะครับไปดูว่าพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับหัวงานอยู่ตรงไหน นะครับ น้ำต้นทุนเป็นยังไงนะครับ เพียงพอไหม หัวงานจะเป็นอะไรเราจะใช้ระบบอะไรส่งไปยังพื้นที่นะครับพื้นที่เพาะปลูก พอพิจารณาการเสร็จนะครับก็สำรวจนะครับสำหรับหัวงานเนี่ยครับเราจะสำรวจ1ต่อ 500 กับ1ต่อ 1000แล้วก็มีการเจาะสำรวจธรณีวิทยานะครับอย่างเช่นเขื่อนของเราเนี่ยนะครับ เราต้องเจาะดูว่าชั้นหินเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับเพื่อเราจะได้วางแผนอย่างเช่นถ้ามีรอยแตกมากๆนะครับใช้วิธีการอัดฉีดน้ำปูน เราเรียกว่าการ grouting นะครับการอัดฉีดน้ำปูนไปในรอยแตกของหินเนี่ยเราเรียกว่าการ grouting หลังจากที่ได้สำรวจแล้วออกแบบก็ทีนี้มันขั้นตอนการออกแบบนะครับออกแบบก่อสร้าง ออกแบบได้แบบเสร็จก็ไปทำการก่อสร้าง นะครับก่อสร้างเสร็จก็ทำการบำรุงรักษา ทีนี้มาดูหัวงานนะครับหัวงานเนี่ย หัวงานก็คืออาคารที่สร้างขึ้นนะครับในลำน้ำสำหรับทดน้ำให้สูงขึ้น นะครับเพียงพอที่จะเข้าไปในคลอง หัวงานมี3ประเภทด้วยกันนะครับก็จะมีอาคารทดน้ำ อาคารประกอบแล้วก็ประตูระบายน้ำอาคารทดน้ำนะครับอย่างเช่นฝาย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า weir เขื่อนระบายน้ำนะครับเป็นอาคารทดน้ำประเภทเขื่อนระบายน้ำนะครับเราเรียกว่า barrage แล้วก็เขื่อนเก็บกักน้ำนะครับเราเรียกว่า storage dam ตัวเขื่อนระบายน้ำมี2ตัวด้วยกันนะครับก็คือ barrage แล้วก็ diversion dam นะ ทีนี้มาดูฝายก่อน ฝายก็คือนะครับ อาคารทำนบเตี้ยๆนะครับที่สร้างขวางกั้นตลอดความกว้างของทางน้ำนะครับเพื่อทำหน้าที่ ยกน้ำที่ไหลมามากน้อยบ้างนะครับให้สูงขึ้น นะครับยกให้สูงขึ้น สำหรับ แล้วก็ทำการทดน้ำ ไหลเข้าคลองนะครับก็จะมีอาจจะมีทรบปากคลองนะครับทรบปากคลองนะครับ ส่วนตัวฝายเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์หนึ่งที่เราเรียกว่าประตูระบายทรายนะครับ อย่างเช่น ก็จะไว้เปิดตอนที่มีหน้าน้ำหลากนะครับเวลาน้ำมามันจะได้พาทรายออกไปด้วย ฝายนะครับนิยมสร้างนะครับสำหรับบนภูเขาทุ่งราบนะครับ มีคนอาศัยอยู่น้อยนะครับ ลำน้ำเล็กๆนะครับข้อดีข้อเสียนะครับก่อสร้างง่ายราคาถูก ทีนี้มาดูนะครับ อาคารทดน้ำนะครับอาคารทดน้ำ จะมีเขื่อนจริงๆแล้วเขื่อนจะมี2ประเภท2ประเภทนะครับ เขื่อนประเภทแรกเนี่ยเป็นประเภทอาคารทดน้ำแบบเขื่อนระบายน้ำเราเรียกว่า diversion dam นะครับใช้สำหรับปิดกั้นลำน้ำนะครับเพื่อทดน้ำให้สูงขึ้นให้ไหลเข้าพื้นที่คลองได้อย่างเช่นเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนเจ้าพระยานะครับก็จะนะครับแล้วก็จะมีบานสำหรับทดน้ำแล้วก็ระบายน้ำแล้วก็จะมีตัวที่เราเรียกว่า ประตูระบายน้ำปากคลองนะครับหรือปตรปากคลองเราเรียกว่า head regulator บานเปิดปุ๊บนะครับน้ำก็จะเข้าไปในคลอง อย่างเขื่อนเจ้าพระยานะครับคลองก็จะเป็นคลองดาด นะครับ คลองก็จะเป็น canal นะครับเราเรียกว่า canal ถ้าเป็นคลองหลักเราเรียกว่า main canal นะครับ main canal ถ้าอย่างตัวนี้นะครับน้ำมาทางนี้ตัวนี้อยู่ด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น left ก็คือด้านซ้ายนะครับ left main canal จากนั้นนะครับตัวนี้ ที่ต่อมาจาก คลองส่งน้ำสายหลักนะครับเราเรียกว่า lateral ก็คือคลองซอย ถัดมาจากคลองซอยนะครับคืออะไรนะครับคือคลองแยกซอยก็คือ sub lateral ต่อเข้าไปในแปลงนานะครับเราเรียกว่า farm ditch นะครับเราเรียกว่า farm ditch ต่อไปนะครับเขื่อนประเภทที่2นะครับเราเรียกว่าเขื่อนเก็บกักน้ำเราเรียกว่า storage dam นะครับหรือจะมีเขื่อนดินนะครับหรือเขื่อนหิน เขื่อนหินนะจะเป็นเขื่อนแบบเขื่อนหินถมนะครับก็หมายความว่า ก็จะเอาหินมาถมไว้แบบนี้นะครับถมเป็นรูปเขื่อนจากนั้นก็ทำการดาดข้างหน้า ดาดข้างหน้านะครับตัวนี้เราเรียกว่าเขื่อนหินถม ส่วน RCC Dam นะครับ Roller Compacted Dam เนี่ยก็คือเป็นเขื่อนที่บดอัดด้วยคอนกรีตเขาเรียกว่าคอนกรีตแห้งนะครับหรือ no slump เป็นชั้นๆซึ่งตัว Mix Design เนี่ยนะครับมันจะใส่ Fly Ash เข้าไปด้วยตัว Fly Ash นะครับทำหน้าที่อะไรครับ ทำหน้าที่ลดความร้อน นะครับปูนบวกน้ำ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคืออะไรครับปฏิกิริยา hydration นะครับทำให้เกิดความร้อนเพราะฉะนั้น ตัว Fly Ash นะครับเราจะต้องบดทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็ใส่ตัว Fly Ash ไปเพื่อลดความร้อน ทีนี้เขื่อนดินนะครับเป็นเขื่อนที่กรมชลประทานมามากมีมากที่สุดนะครับเราเรียกว่า นิยมสร้างเป็นเราเรียกว่า zone dam นะครับ zone dam โดยตรงกลางนะครับจะเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียว ดินที่ใช้นะครับ GC SC CL GC ก็คือกรวดผสม G คือกรวดนะครับ C คือ clay กรวดผสมดินเหนียว S คือทราย C คือ clay ทรายผสมดินเหนียว CL C คือ clay L คือ liquid limit น้อยกว่า 50 นะครับ ทีนี้ เขื่อนของเรานะครับตัว แกนจะเป็นดินเหนียว ตรงโซนเนี่ยจะเป็นดินกึ่งทุกน้ำนะครับน้ำที่เข้ามาเนี่ยก็จะ บางส่วนนะครับก็ยังซึมออกอยู่ทีนี้มันจะมีตัวระบายนะครับตัวนี้เราเรียกว่า Shimmy Drain Shimmy Drain นะครับตัวนี้จะเป็นกรวดทรายนะครับกรวดทราย ระดับตรงนี้นะครับเราเรียกว่าร่องแกนนะครับร่องแกนเขื่อนดิน ทีนี้ในเขื่อนเนี่ยจะประกอบเลยด้วยนะครับก็คือมีตัวเขื่อนมีอาคารระบายน้ำล้นนะครับ แล้วก็มี river outlet นะครับเจาะอยู่ข้างล่าง ตัว river outlet อยู่นี่นะครับ อยู่ river แล้วก็คือท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิมนะครับ ส่วนประกอบนะครับอ่างเก็บน้ำก็จะมีตัวเขื่อนสปินเวย์ นะครับและ river outlet เนี่ยรวมกันเราเรียกว่าอ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำภาษาอังกฤษเราเรียกว่า reservoir นี่ storage dam นะครับมีที่ไหนบ้างนะครับเขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนศรีนครินทร์ ทีนี้เรามาดูระบบส่งบ้างนะครับระบบส่งน้ำเราเรียกว่า conveyance หรือ distribution system นะครับ เป็นสิ่งก่อสร้างนะครับเราเรียกว่าทางน้ำจัดสร้างขึ้นเพื่อนำน้ำจากแหล่งน้ำนะไปยังพื้นที่เพาะปลูกอย่างเช่นคลองนะครับเป็นแบบ gravity ก็จะมีคลองดินกับคลองดาด นะ คลองดาดเราเรียกว่า line canal คลองดินนะครับเราเรียกว่า earth canal ทีนี้มาดูการออกแบบคลองบ้างนะครับ Q เท่ากับ A คูณ V นะครับ A ก็คือพื้นที่ V ก็คือความเร็วของคลองนะครับสำหรับคลองดินเนี่ยจะอยู่ที่1ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าเป็นคอนกรีตก็คือ 1.5 เมตรต่อวินาทีนะไม่เกิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องออกแบบนะครับ คลองดินนะครับอยู่ที่ 1 เมตรต่อวินาที คอนกรีตนะครับไม่เกิน 1.5 เมตรต่อวินาที A ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับตัวนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเศษ1ส่วน n n ก็คือค่าสัมประสิทธิ์แมนนิง นะครับถ้าเป็นคอนกรีตก็คือ 0.018 นะครับคลองดิน 0.030 R เท่ากับ A ส่วน P นะครับ A คือพื้นที่ P คือตัวนี้นะครับคือเส้นขอบเปียก เส้นขอบเปียกเส้นขอบเปียกก็คือ เส้นนะครับที่สิ่งก็คือคลองนะครับที่สัมผัสกับน้ำ S นะครับ S ก็คือ slope ของท้องคลองนะครับ ทีนี้คุณสมบัติทางชลศาสตร์ที่ดีที่สุดนะครับที่เราเรียกว่า good hydraulic property นะครับก็คือความยาวของเส้นขอบเปียกนะครับที่สั้นที่สุด ต่อไปมาดูวิธีการส่งน้ำนะครับวิธีการส่งน้ำมีด้วยกัน 3 วิธีด้วยกันนะครับวิธีที่1นะครับเราเรียกว่าส่งตลอดเวลา V2 นะครับก็คือส่งความตามความต้องการของผู้ใช้นะครับ แล้วก็วิธีที่3นะครับเราเรียกว่า ส่งแบบหมุนเวียน มาดูวิธีแรกก่อนนะครับวิธีแรกก็คือส่งแบบตลอดเวลาก็คือเราเรียกว่า continuous flow method นะครับก็คือ ส่งทุกแปลงนะครับอัตราคงที่ตลอด24ชั่วโมงนะครับปริมาณน้ำนะก็คือความต้องการน้ำทั้งหมดตลอดฤดูกาลหารด้วยอายุพืชที่ปลูกนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับคลองสายใหญ่ main canal sublateral lateral sublateral นะครับสังเกตดูก็คือส่งพร้อมกันหมดเลยนะครับ มาดูข้อดีนะครับถูกง่ายวัชพืชน้อยนะครับข้อเสียก็คือเปลืองนะครับประสิทธิภาพการชลประทานต่ำ นะครับหมายความว่า พืชต้องการเท่านี้นะครับแต่เราให้ไปมากกว่านะครับตัวหารมันมากกว่าคูณได้100มีการแย่งน้ำกันนะครับ ไม่เหมาะกับพืชไร่นะครับฝนตกน้ำล้นคัน มาดูแบบ ส่งน้ำแบบความต้องการใช้น้ำนะครับ demand method หมายถึงว่าส่งน้ำไปพื้นที่เพาะปลูกตามปริมาณเวลาที่ผู้ใช้ร้องขอนะครับข้อดีก็คือ เกษตรกรนะครับก็กำหนดการใช้น้ำเองได้นะครับมีแผนวางแผนการใช้น้ำอย่างละเอียดนะครับข้อเสียคือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องเข้าใจหลักการชลประทานต้องการติดต่อประสานงาน อย่างดีนะครับต้นทุนมากนะครับน้ำต้นทุนต้องมากนะครับระบบส่งน้ำจะใหญ่นะครับก็จะแพงกว่า มาดูระบบที่3บ้างนะครับระบบที่3เราเรียกว่าการส่งน้ำแบบหมุนเวียนนะครับหรือ rotation method เป็นการส่งน้ำให้แก่พื้นที่เพาะปลูกนะครับตามจำนวน และระยะเวลาที่กำหนดไว้ล่วงหน้าหลักการนะครับแบ่งพื้นที่เป็นแปลงย่อยๆ นะครับคำนวณปริมาณน้ำที่จะต้องส่งกำหนดระยะเวลาแต่ละแปลงย่อยที่จะได้รับนะครับ เจ้าหน้าที่ดำเนินการทั้งหมดนะครับพวกนี้แล้วก็ เกษตรกรเป็นคนเปิดน้ำเข้าไปในแปลงแบบหมุนเวียนนะครับจะมี3แบบด้วยกันหมุนเวียนแบบคลองส่งน้ำใหญ่ MC นะครับก็หมายความว่า เขาจะแบ่ง คลองหลักนะครับเป็นช่วงๆนะครับช่วงนี้ส่งพอหมดช่วงนี้ก็มาช่วงนี้ต่อนะครับ หมุนเวียนแบบคลองซอยMC ก็จะส่งตลอดนะครับตรงนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ส่งไปทางนี้ตรงนี้เรียบร้อยก็มาตรงนี้แล้วก็ส่งไปด้านนี้นะครับ หมุนเวียนแบบคู่นะครับหมุนเวียนแบบคู่ อันนี้ก็ส่งไปนะครับส่งไปส่งไปอันนี้ตลอดเวลา ก็จะเริ่มสัปดาห์นี้เสร็จ ก็มาส่งสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้เสร็จก็มาส่งสัปดาห์นี้หมุนเวียนแบบคูน้ำนะครับข้อดีข้อเสียนะครับก็คือส่งน้ำ นะครับ ได้ เขาเรียกว่าได้ตามแผนนะครับ แล้วก็ส่งน้ำอย่างมีแบบแผน ส่งน้ำได้อย่างทั่วถึงนะครับลดปัญหาการแย่งน้ำกัน ข้อหนึ่งก็คือส่งน้ำได้หลายระดับนะครับอันที่2คือเจ้าหน้าที่ต้องมีความรู้ด้านชลประทานนะครับประสานงานกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ส่งน้ำ แล้วก็ระบบส่งน้ำมีขนาดใหญ่นะครับทำให้เปลืองงบประมาณ ทีนี้มาดูการระบายน้ำบ้างนะครับ การระบายน้ำเนี่ยก็คือทางน้ำที่จะสร้างขึ้นนะครับเพื่อกำจัดน้ำส่วนที่เกินนะครับหรือส่วนที่ไม่ต้องการออกจากพื้นที่ชลประทานไป ระบบระบายน้ำนะครับ มีด้วยกัน2แบบด้วยกันนะครับก็คือมีแบบ surface drainage กับ sub surface drainage นะครับสำหรับ surface drainage ก็คือระบายน้ำแบบคลองเปิดนะครับเราเรียกว่า open ditch นะครับข้อดีก็คือ ถูกนะครับลงทุนต่ำข้อเสียคือใช้พื้นที่มากทีนี้ sub surface ก็จะตรงข้ามกันนะครับ มาดูการระบายน้ำนะครับใต้ดินบ้างนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็น พืชของเรานะครับ ก็จะมีการฝังท่อ ท่อก็จะแบบขนานนะครับ แล้วก็มาลงที่คลองชลประทาน แบบก้างปลานะครับคลองชลประทานอยู่กลาง นะครับ ระบายน้ำนะครับ มาลงที่คลองชลประทาน แบบหลายรูปแบบนะครับ ก็คือทั้ง2แบบเนี่ยมาผสมกัน นะครับ โอเคนะครับสำหรับในการติวนะครับ ในเรื่องของการส่งน้ำและระบายน้ำนะครับ ในโครงการชลประทาน สำหรับแล้วก็พบกัน EP ถัดไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA